ำนานอันเก่าแก่ที่ฝังรากลึกในวัฒนธรรมกัมพูชา เล่าขานถึงชาวสวนผู้ต่ำต้อย ที่สามารถล้มล้างกษัตริย์ และขึ้นครองบัลลังก์อาณาจักรขอมได้สำเร็จ พร้อมกับการกล่าวถึงคำสาปแช่งที่เชื่อกันว่าเป็นสาเหตุแห่งความเสื่อมถอยของแผ่นดินเขมร อย่างไรก็ตามสำหรับนักวิชาการด้านประวัติศาสตร์แล้ว ตัวตนของพระองค์ยังคงเป็นปริศนาที่ถกเถียงกันอย่างไม่รู้จบ ระหว่างตำนานกับประวัติศาสตร์ แกะรอยตำนาน เรื่องเล่าขององค์ชัย ผู้เปลี่ยนชะตาอาณาจักร ตำนานเริ่มต้นด้วยองค์ชัย ผู้มีชาติกำเนิดที่ไม่ธรรมดา แม้จะถูกจัดอยู่ในชนชั้นเชลย แต่พระบิดาของเขาคือเจ้าชายแห่งอาณาจักรจามปา ที่ถูกกวาดต้อนมาหลังสงคราม ขณะที่พระมารดาปลอมปนอยู่ในหมู่เชลย และให้กำเนิดองค์ชัย เมื่ออายุได้7 ขวบ องค์ชัยได้ออกตามหาพระบิดาผู้บวชเป็นพราหมณ์ และได้รับมอบเมล็ดแตง3 เมล็ด กับเหล็กก้อนหนึ่ง ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นของวิเศษติดตัวมาแต่กำเนิด เมล็ดแตงเหล่านั้นเติบโตเป็นผลแตงที่หวานอร่อย จนเป็นที่เลื่องลือไปทั่ว จุดพลิกผันสำคัญในชีวิตองค์ชัย เกิดขึ้นเมื่อวัวตัวหนึ่งเข้ามากินแตงในสวน เขาใช้เหล็กวิเศษขว้างใส่วัวจนตาย กิตติศัพท์ของแตงหวานและเหตุการณ์นี้ไปเข้าหูพระเจ้าชัยวรมันที่ 9 กษัตริย์แห่งอาณาจักรขอม พระองค์ทรงโปรดปรานแตงเป็นอย่างมาก ถึงกับแต่งตั้งนายแตงหวานเป็นหัวหน้าสวนหลวง และมีรับสั่งให้นำเหล็กนั้นไปตีเป็นหอกคู่กายชื่อ พระแสงหอกลำแพงชัย เพื่อใช้ป้องกันโจร โชคชะตาเล่นตรกในคืนหนึ่ง เมื่อพระเจ้าชัยวรมันที่ 9 เสด็จลงมาเก็บแตงในสวนกลางดึก นายแตงหวานเข้าใจผิด คิดว่าเป็นโจร จึงขว้างหอกถูกพระองค์จนสวรรคต ตามธรรมเนียมโบราณ ช้างศึกได้เลือกนายแตงหวานเป็นผู้ปกครองคนต่อไป เหล่าขุนนางจึงพร้อมใจกันถวายราชสมบัติให้แก่เขา ขึ้นครองราชย์ในพระนามที่ยิ่งใหญ่ว่า พระบาทกำมอนเต็ง อันศรีสุริโยพันธ์ บรมมหาบพิตร ธรรมิกะมหาราชาธิราช พร้อมกับอภิเษกพระราชธิดาของกษัตริย์องค์ก่อนมาเป็นมเหสี เมื่อได้ขึ้นครองราชย์พระเจ้าแตงหวานได้ทรงนำการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มาสู่อาณาจักรขอม โดยเฉพาะการเปลี่ยนศาสนาประจำอาณาจักร จากฮินดูมาเป็นพุทธ และเริ่มปฏิรูปบ้านเมือง อย่างไรก็ตาม ตำนานยังเล่าถึงจารึกโบราณ ที่สาปแช่งผู้ที่ทำลายเทวสถานของพระศิวะ ผู้คนในยุคนั้นเชื่อว่า การที่กษัตริย์ไม่ได้มาจากเชื้อสายเทวราช อาจเป็นการลบหลู่เทพเจ้า และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้คำสาปแช่งได้ตกสู่แผ่นดินเขมร นับแต่นั้นมา อาณาจักรขอมก็เริ่มเข้าสู่ยุคเสื่อมถอย เกิดสงคราม ภัยแล้ง โรคระบาด และความแตกแยกภายใน เรื่องราวของพระเจ้าแตงหวานนี้ แม้จะถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่ของตำนานที่ไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ยืนยันการมีตัวตนจริง แต่ก็เป็นเรื่องเล่าที่เต็มไปด้วยนัยสำคัญ สะท้อนความกลัวต่อการเปลี่ยนแปลงของผู้คน บทเรียนเกี่ยวกับศีลธรรม ความยุติธรรม และพลังของประชาชนที่สามารถเปลี่ยนแปลงชะตาของอาณาจักรได้ รวมทั้งเป็นเครื่องเตือนใจชาวเขมร ถึงความสำคัญของการไม่ลืมรากเหง้า และการไม่ท้าทายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งอาจนำมาสู่หายนะได้ เมื่อตำนานเผชิญหน้ากับหลักฐาน ข้อถกเถียงทางประวัติศาสตร์ ในมุมมองของนักวิชาการประวัติศาสตร์ การมีตัวตนจริงของพระเจ้าแตงหวาน ยังคงเป็นประเด็นที่ซับซ้อน และยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจน เนื่องจากขาดแคลนหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เชื่อถือได้มาสนับสนุนการดำรงอยู่ของพระองค์ ความไม่ชัดเจนของที่มาและหลักฐาน นักวิชาการชี้ว่า ที่มาของพระเจ้าแตงหวาน ไม่ชัดเจน ไม่ปรากฏพระนามของพระองค์ในพงศาวดารหรือบันทึกร่วมสมัยอื่นๆ เช่นพงศาวดารตำนานเจ้าฟ้างุ้มของลาว ซึ่งอยู่ในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน ความขาดแคลนหลักฐานที่เชื่อมโยงถึงพระองค์นี้ทำให้เรื่องราวของพระองค์ขาดน้ำหนักในการยืนยันความเป็นจริงทางประวัติศาสตร์อย่างมาก สมมุติฐานว่าเป็นนิทานหรือตำนาน ด้วยเหตุนี้นักวิชาการกัมพูชาจำนวนมาก จึงตั้งสมมุติฐานว่า เรื่องราวของพระเจ้าแตงหวานอาจเป็นเพียงนิทานพื้นบ้านที่เล่าสืบต่อกันมา ซึ่งอาจมีการผูกเรื่องราวเข้ากับพระแสงหอกลำแพงชัย ซึ่งเป็นเครื่องราชกุฏภัณฑ์สำคัญของกษัตริย์กัมพูชา เพื่อเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์และความน่าเชื่อถือให้กับตำนานโดยไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานทางประวัติศาสตร์ที่แท้จริง ความคล้ายคลึงกับตำนานอื่น อีกประเด็นที่น่าสนใจคือ เรื่องราวของพระเจ้าแตงหวาน มีความคล้ายคลึงกับตำนานของพระเจ้ายองอูซอยาฮาน แห่งราชวงศ์พุคำซึ่งเป็นตำนานที่เล่าสืบต่อกันมาในหลายชาติในภูมิภาคนี้ ความคล้ายคลึงนี้ยิ่งเสริมแนวคิดว่าเรื่องราวของพระเจ้าแตงหวาน อาจเป็นเพียงตำนานประเภทหนึ่งที่แพร่หลายในอุษาคเนย์ การเปลี่ยนแปลงของการยอมรับในแต่ละยุคสมัย สถานะของพระเจ้าแตงหวานในประวัติศาสตร์กัมพูชา มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างน่าสนใจตามกาลเวลา พ.ศ. 2448 พระองค์เริ่มได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง ว่าเป็นบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์ และได้รับการเชิดชูพระเกียรติยศจากกษัตริย์กัมพูชาหลายพระองค์ ทั้งในราชสกุลนโรดม และศรีสุวัตพ.ศ. 2508 พระองค์ยังคงเป็นบุคคลที่มีการอภิปรายทางประวัติศาสตร์การเมือง และเริ่มมีความชัดเจนในตัวตนมากขึ้นในวงวิชาการบางกลุ่ม พ.ศ. 2538 สถานะของพระเจ้าแตงหวานกลับเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง พระองค์ถูกมองว่าเป็นบุคคลในตำนานมากกว่าเป็นบุคคลที่มีตัวตนในประวัติศาสตร์ เนื่องจากการค้นหาหลักฐานเชื่อมโยงถึงพระองค์ทำได้ยากมาก นอกเหนือจากพระราชพงศาวดารกรุงกัมพูชาฉบับนักองค์เอง ซึ่งนักวิชาการส่วนใหญ่เห็นว่ายังไม่มีน้ำหนักเพียงพอที่จะพิสูจน์การมีตัวตนจริงได้ ข้อถกเถียงและข้อสันนิษฐานในปัจจุบัน พระราชประวัติของพระเจ้าแตงหวานยังคงเป็นที่ถกเถียงและหาข้อสรุปไม่ได้ในหมู่นักวิชาการทั้งในกัมพูชาและไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริบทของแนวคิดว่าด้วยกัมพูชาในช่วงการปฏิวัติขอม มีการคาดการณ์และสันนิษฐานว่าพระองค์อาจเป็นเพียงทาสที่ก่อการกบฏต่อพระเจ้าชัยวรมัน และไม่ได้มีสถานะเป็นเจ้าชายแต่อย่างใด หากเป็นเช่นนั้น เรื่องราวการขึ้นครองราชย์ของชาวสวนสามัญชน ก็อาจถูกสร้างขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์บางอย่างในสมัยนั้น เช่น เพื่อสร้างความชอบธรรมให้แก่ผู้ปกครองกลุ่มใหม่ หรือสะท้อนความตึงเครียดทางชนชั้นในสังคมก็เป็นได้ บทสรุป คุณค่าที่อยู่เหนือความจริงทางประวัติศาสตร์ กล่าวโดยสรุปก็คือ พระเจ้าแตงหวานเป็นบุคคลที่ดำรงอยู่ในมิติของตำนาน มากกว่าประวัติศาสตร์ที่มีหลักฐานยืนยัน แม้เรื่องราวของพระองค์จะถูกเล่าขานและเชิดชูเกียรติในอดีต แต่ในปัจจุบันข้อมูลและหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่หนักแน่นยังไม่เพียงพอ ที่จะยืนยันว่าพระองค์มีตัวตนจริง นักวิชาการส่วนใหญ่จึงมีแนวโน้มที่จะสรุปว่า พระองค์อาจเป็นเพียงบุคคลในตำนาน ที่เรื่องราวของพระองค์สะท้อนให้เห็นถึงคติความเชื่อ แนวคิดสังคม หรือเหตุการณ์สำคัญในอดีตที่เล่าขานต่อกันมา โดยมีการเสริมแต่งรายละเอียดเพื่อวัตถุประสงค์บางอย่างในแต่ละยุคสมัย